Leceipt ซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice and e-Receipt สวัสดีค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการกรอกที่อยู่ลูกค้าปลายทางที่เป็นต่างประเทศนะคะ บนซอฟต์แวร์ Leceipt ค่ะ หลังจากที่เข้ามาสู่หน้าหลักของซอฟต์แวร์ Leceipt เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการเปลี่ยนภาษาก่อนค่ะ ก็ให้สังเกตที่เมนูด้านบนค่ะ จากนั้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้คลิกที่ตรงนี้ค่ะ พอคลิกเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือเมนูก็จะถูกเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ต่อมานะคะก็จะทำการออกเอกสาร e-Tax Invoice Receipt ที่ต้องการนะคะ ก็ไปที่ปุ่ม Document ค่ะ ซึ่งอยู่ด้านซ้ายมือนะคะสำหรับตัวอย่างนี้นะคะก็คือต้องการออกเอกสารใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีนะคะ ก็ให้คลิกเลือกที่ Receipt slash Tax Invoice ค่ะ ส่วนต่อไปเลยนะคะ เราก็ทำการใส่ในส่วนของข้อมูลลูกค้าค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือให้ทำการใส่ชื่อลูกค้าของท่านลงไปค่ะ ส่วนต่อไปเลยนะคะก็คือในส่วนของการใส่ที่อยู่ค่ะสำหรับในการกรอกที่อยู่ปลายทางที่เป็นต่างประเทศนะคะ ให้แนะนำทำอย่างนี้ค่ะ ก็คือให้สังเกตที่ toggle ในส่วนของ address structure ค่ะ ตรงนี้โดยค่าเริ่มต้นนะคะ จะเป็นค่า on นะคะ ก็ให้ทำการปิดค่ะ ก็ให้เลื่อนไปทางด้านซ้ายมือนะคะ จากนั้นนะคะก็จะพบกับรูปแบบในการกรอกที่อยู่เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เป็นรูปแบบที่อิสระมากขึ้นค่ะ แต่ว่าจะต้องเลือกประเทศปลายทางนะคะก่อนนะคะ ให้สังเกตบริเวณ country ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีให้เลือกนะคะว่ามีประเทศไหนบ้างนะคะ ในตัวอย่างนี้ก็เลือกเป็นประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ หรือว่า United States of America ค่ะ ก็คลิกเลือกนะคะ พอเลือกประเทศปลายทางเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทำการกรอกที่อยู่ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ทำการใส่รหัสไปรษณีย์ลงไปค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็สามารถใส่ที่อยู่ปลายทางที่เป็นต่างประเทศได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ทำการกรอกข้อมูลส่วนอื่นๆลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อทำการกรอกข้อมูลครบแล้วนะคะ ก็คลิกที่ปุ่ม next ค่ะ แล้วก็ระบบนะคะก็จะเข้ามาสู่หน้าทบทวนข้อมูลนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าต้องการแก้ไขนะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่ม edit ค่ะ แต่ว่าถ้าข้อมูลเนี่ยครบถ้วนแล้วนะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่ม confirm ค่ะ แล้วก็ได้เป็นเอกสาร e-Tax Invoice Leceipt ออกมาค่ะ สำหรับซอฟต์แวร์ Leceipt นะคะ เป็นซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice and e-Receipt ค่ะ ซึ่งใช้งานง่ายๆนะคะ ไม่ต้องทำการติดตั้งค่ะ เพียงแค่มีเว็บเบราว์เซอร์ก็สามารถใช้งานซอฟต์แวร์ Leceipt ได้เลยค่ะ เมื่อทำการออกเอกสาร e-Tax Invoice and e-Receipt แล้วนะคะ ระบบจะทำการลงลายเซ็นดิจิทัลค่ะ ซึ่งจะออกมาเป็นไฟล์ PDF เอาไว้ส่งให้กับลูกค้า สามารถคลิกส่งอีเมล หรือว่า SMS ที่ซอฟต์แวร์ Leceipt ได้เลยนะคะ และยังมีไฟล์ XML ที่ส่งให้กับกรมสรรพากรค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.leceipt.com และติดต่อสอบถามได้ที่ Line @leceipt